บทคดีบี้ข่าวแหลกกับแม็กแจกกระทงรถบรรทุกทำล้อหลุดหมุนติ้วติ้วติ้วไปชนคนบ้างชนรถบ้างชนทรัพย์สินบ้างเสียหายแบบนี้จะโดนกี่กระทง ช่วงนี้หลุดบ่อยเหลือเกินท่านผู้ชมครับไม่ใช่ทองที่ไปจำนำไว้นะครับแต่เป็นล้อจากรถบรรทุกต่างๆช่วง 2-3 วันมานี้โอ้โห2เหตุการณ์เกิดขึ้นเหตุการณ์แรกนี่อยู่หน้าอู่ซ่อมรถผู้ชมครับที่สกลนครเขานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ดีๆจู่ๆล้อมาจากไหนก็ไม่รู้ชนโครมเข้าไปหล่นไปนอนกองกับพื้นเรียบร้อยเลยนะครับเหตุการณ์ที่2คุณผู้ชมไปดูที่โคราชอันนี้ไม่ใช่ล้อเดียวหลุด2ล้อเลยปรากฏว่าล้อแรกไปโดนมอเตอร์ไซค์ล้อที่2ไปโดนรถยนต์พังเสียหายแล้วก็มีคนเจ็บอีก2คนนะ ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์แบบนี้พอมีคนเจ็บคนตายทรัพย์สินเสียหายเกิดขึ้นไปถามหาความรับผิดชอบส่วนใหญ่เจ้าของรถหรือบริษัทรถก็มักจะอ้างบอกว่าอ๋อมันเป็นเหตุสุดวิสัยผมไม่ต้องรับผิดชอบผมไม่ได้ตั้งใจมักจะอ้างแบบนี้อยู่ตลอดคุณผู้ชมแต่ไปดูกฎหมายกันหน่อยว่าจริงแล้วอ้างได้หรือไม่โดยหลักแล้วผู้ขับขี่หรือเจ้าของรถโดยหน้าที่นะคุณผู้ชมครับจะต้องตรวจสอบดูแลบำรุงรักษาตรวจสอบตรวจตราว่ารถของเราก่อนจะขับเคลื่อนไปไหนบนท้องถนนเนี่ยมันอยู่ในสภาพพร้อมใช้หรือเปล่าถ้าไปหลุดแบบนี้แน่นอนมันเกิดจากการขาดความระมัดระวังมันเป็นความประมาทท่านจะต้องรับผิดทั้งทางอาญาและทางแพ่ง ฉะนั้นแล้วจะปัดความรับผิดโดยการอ้างว่าไม่ตั้งใจเป็นเหตุสุดวิสัยไม่ได้นะครับจู่ๆไปทำเขาสลบกลางอากาศแบบนี้เอาไป2กระทง รถอันยาเท้าแต่เค แล่นอดมังไหนวะ